สวัสดีครับพบกับช่างเบียร์อลูมิเนียมนะครับผม นี้ผมมาติดตั้งกระจกอลูมิเนียมนะครับผมเป็นอลูมิเนียมสีดำนะครับ กระจกเขียวนะครับผม ที่พนมทวนนะครับดอนตาเพชรนะครับ ข้างในจะเป็นบานกระทุ้งนะครับ ในห้อง พื้นที่ไม่ใหญ่นะครับบ้านหลังนี้พื้นที่หน่อยนึง เป็นบานกระทุ้งเปิดข้าง หน้าห้องนี้ก็จะเป็นบานกระทุ้งนะครับสี่ช่อง ผมเอา พี่เขาโอนมาแล้วนะครับผมเข้ามาแล้วเหรอครับผมเดี๋ยวผมโอนให้พี่ครับผมครับผม
เดี๋ยวผมส่งอันนี้ไปให้
ครับพี่ครับผม <laughs>